สวัสดีครับรายการผู้นำทำจริงนะครับวันนี้จะนำไปดูเรื่องของปัญหาท่าเรือที่ ขนย้ายถ่านหินนะครับคงจะจำกันได้นะครับว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วที่ ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็มีปัญหาเรื่องของท่าเรือที่ใช้ในการขนถ่ายถ่านหินนะครับ มีบริษัทหนึ่งนะครับไป สร้างท่าเรือโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ชุมนุมคัดค้าน แล้วก็ท้ายที่สุดแกนนำของชาวบ้านคนหนึ่งนะครับคุณเสวกทองนาคถูกลอบสังหารเสียชีวิตนะครับ ปัญหาของการขนถ่ายถ่านหินรวมทั้งเรื่องของที่จะไปกองถ่านหินเป็นปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งของสังคมไทยนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็มีการทำประชาคมชาวบ้านที่ตำบลคลองสแกในเขตอำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แต่ว่าเป็นการประชาคมที่ชาวบ้านบอกว่า เป็นการทำประชาคมที่ไม่ค่อยจะโปร่งใสนักนะครับชาวบ้านเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่รับรู้ว่ามีการทำประชาคมนะครับ ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมได้ไปดูบรรยากาศของการทำประชาคม ที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ตอนนี้มีบริษัทหลายบริษัทนะครับเริ่มไปใช้เป็นสถานที่สร้างเป็นท่าเรือ แล้วก็ขนถ่านหินขึ้นมากองเป็นกองพะเนินเทินทึกเลยนะครับเต็มไปหมดนะฮะ แล้วก็มีบริษัทใหม่กำลังจะไปทำเป็นท่าเรือแล้วก็เป็นที่กองเก็บถ่านหินนะครับ ชาวบ้านเริ่มกลัวว่าจะมีผลกระทบต่อเรื่องของสิ่งแวดล้อมจะมีเรื่องของปัญหาฝุ่น ที่จะไปกระทบต่อวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นั่นนะครับบรรยากาศการทำประชาคมวันนั้นเข้มข้นทีเดียวนะครับอยากจะเห็นบรรยากาศก่อนนะครับว่าบรรยากาศในวันนั้นเป็นอย่างไรลองไปชมดูกันดูฮะ
ทุกครั้งที่มีรถบรรทุกขนถ่านหินเข้ามาในพื้นที่อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตลอดสองฝั่งถนน เพื่อนำมากองไว้ในโรงงานบริษัทเอกชน บางโรงงานนำมากองทิ้งไว้กลางทุ่ง เศษผงของถ่านหินเหล่านี้ สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน วันนี้จะมีการสร้างโรงงานเพิ่มขึ้น เพื่อเก็บถ่านหินอีกหนึ่งแห่งในพื้นที่ตำบลคลองสแกอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พื้นที่หมู่ 4 ตำบลคลองสแก อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ที่ตรงนี้เองครับ วันนี้บริษัทเอกชนครับ จะเข้ามาทำการก่อสร้างโรงงานเพื่อเก็บถ่านหินครับ วันนี้ชาวบ้านออกมาเรียกร้อง เพื่อไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างโรงงานแห่งนี้ครับ เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากถ่านหินที่จะปลิวเข้ามาในหมู่บ้านครับ
การดำเนินกิจการถ่านหิน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลคลองสแก ครับตามตำแหน่งนะครับซึ่งผมได้รับตำแหน่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสแก 2ในตำแหน่งของเจ้าพนักงาน ท้องถิ่น ครับมันก็ต้องกระทำการโดยเปิดเวทีกลาง ให้ระหว่างผู้ประกอบการ กับชาวบ้านซึ่งได้รับผลกระทบ ในเรื่องของความเดือดร้อนนะครับ ว่าทางโรงงานจะชี้แจงว่าอย่างไรกิจการของคุณดำเนินการ ระบบไหน ขั้นตอนและแนวทางแก้ไข เป็นอย่างไร ครับส่วนของชาวบ้านซึ่งได้รับความกระทบนะครับก็ต้อง ร้องขอหรือว่ายื่นประเด็นว่าโรงงานบริหารอย่างนี้นะครับมีการแก้ไขยังไงมีการจุดอะไรมั่งนะครับ ที่ผมนำเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับก็คือผมต้องทำงานตามอำนาจหน้าที่นะครับ ซึ่งได้รับตำแหน่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ก็ดูแลในเขตของตำบลคลองสแกนะครับก็เห็นใจนะครับผลกระทบที่เกิดขึ้น ผมก็ทราบผมก็เห็น แต่ว่าในเมื่อเป็นกลางแบบนี้นะครับมันก็ต้องดำเนินการไป ครับตอนนี้ผมยังไม่ลงมติแต่อย่างใดนะครับเพียง ขอข้อหารือ ว่าการดำเนินการที่ถูกต้อง ส่วนผู้ได้รับผลกระทบมีความเห็นว่า อย่างไร
การทำประชาพิจารณ์หรือเวทีประชาคมเพื่อสอบถามความคิดเห็นของชาวบ้านอำเภอนครหลวงกรณีบริษัทไทยพลังงานทีพีจำกัดจะใช้พื้นที่จำนวน 7-10 ไร่บริเวณหมู่ที่ 4 ตำบลคลองสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในการก่อสร้างโรงเก็บถ่านหินโดยตัวแทนของบริษัทได้ชี้แจงถึงแนวทางการควบคุมและการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของบริษัทที่วางไว้โดยจะมีบ่อน้ำล้างล้อรถการสร้างอาคารปิดขนาด 30 คูณ 100 เมตรเพื่อเก็บถ่านหินและขั้นตอนการดำเนินการภายในไม่ให้มีฝุ่นคลุ้งออกมาโดยจะมีการทำสปริงเกอร์สแลมกันฝุ่นปลูกต้นไม้ขนาดความสูง 3-6 เมตรโดยรอบคลุมสินค้าด้วยผ้าใบซึ่งระหว่างการชี้แจงชาวบ้านได้ลุกขึ้นโต้แย้งเป็นระยะส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าจะมีการดำเนินการป้องกันตามที่บริษัทอ้างชาวบ้านจึงแสดงความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยกับการก่อสร้างโรงเก็บถ่านหิน
ช่วงที่ทางโรงงานชี้แจงหรือผู้ประกอบการชี้แจงเนี่ยครับ ถ้าสงสัยก็ยกมือถามเลยนะครับ เพื่อความชัดเจน แจ่มแจ้งของเรานะครับ ยกมือถามเลยว่าอะไรอะไร1 2 3 4 5เป็นยังไงนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราค่อยมาคุยกันว่า จะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับ ช่วงนี้ให้ทุกท่านเปิดใจรับฟังก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวทางโรงงานก็จะมีข้อย้อนถามเราว่า พอใจไหม หรือว่าจะให้เพิ่มเติมอะไรนะครับ แล้วถึงจะมีการลงมติกันหรือยังไงต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้พวกเราเปิดใจรับฟังนิดนึงนะครับ ไอ้ที่ เรา สงสัยอะไร เดี๋ยวยกมือถามเลยนะครับ
รั้วสแลนก่อน นะครับ จะไม่มีการเอาเครื่องจักรเครื่องคัดแยกมาลงนะครับ เครื่องคัดแยกที่เกิดฝุ่นจะไม่เอามาลง นะครับ จนกว่า เราจะทำรั้วสแลนปลูกต้นไม้ นะครับ แล้วหลังจากนั้น อาจจะขอความเห็นพี่น้องอีกรอบหนึ่ง ถึงจะลงทุนเรื่องสร้างโกดังนะครับ คือถ้าไม่สร้างโกดัง เราก็จะไม่นำเครื่องจักรเข้ามาลง นะครับ แต่เราจะพัฒนาให้เห็นก่อนก็ได้ครับ ก็คือทำคันดินทำรั้วสแลนปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ นะครับทำบ่อล้างล้ออย่างเงี้ยครับ
โอเคโอเคครับ คือพี่น้องครับ พี่น้องครับเราอยู่ด้วยกัน ผมไม่ได้เข้าข้างโน้นข้างนี้ นะครับ เพราะว่า คนเราอยู่ร่วมกันนะครับ มันก็ต้องมีระเบียบเขียนใช่ไหมฮะก็ในเมื่อระเบียบเขียนมาอย่างนี้
มันไม่ใช่ มันก่อตั้งขึ้นมาทั้งไป แล้วรถวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยฝุ่นทั้งนั้นเลย แล้วประชาของโรงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับรถเรื่องของเขาครับเราคุยกันตรงนี้ดีกว่าว่า
ตัวแทนบริษัทไทยพลังงานพยายามที่จะพูดคุยกับชาวบ้านในการสร้างโรงงาน โดยจะใช้สแลนกันฝุ่น การจัดทำระบบสเปรย์น้ำ แต่ชาวบ้านที่เข้ารับฟังประชาพิจารณ์ในครั้งนี้ ออกมาโต้แย้งถึงปัญหา และยืนยันว่าไม่ให้มีการสร้างโรงงาน ขณะที่ตัวแทนบริษัทยังไม่ได้อธิบายถึงแนวทางการควบคุม และการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม เพราะที่ผ่านมาชาวบ้านยังคงได้รับเคราะห์จากเศษผงของถ่านหิน จากโรงงานรอบอำเภอนครหลวง
โอ้โหรู้สึกแย่อะเพราะว่าแบบทุกวันนี้ก็แย่อยู่แล้ว ถึงว่าชาวบ้านแถวนี้จะได้ทำงานที่โรงงานก็จริง แต่ว่าความเดือดร้อนนี่คือมันจะมาตลอด เวลาฝนลมมานี่คือไม่ต้องทำอะไรกันแล้วอ่ะ มันจะไม่เห็นอะไรเลย เราก็อยากให้เขามาดูนะอย่างเนี้ยอย่างนโยบายที่ว่ากองแล้ว ปิดสแลมตั้งสแลมปิดฐานเนี่ยพอกองปุ๊บอย่างโรงเนี้ยสูงเกินขึ้นไปอีกช่วงหนึ่งของสแลมอ่ะ ท่วมแทบท่วมหลังคาโรงงานอ่ะเขากอง แล้วบ้านฉันอยู่ใต้เนี้ยติดห่างไปแค่2 อนาเอง แล้วเวลาลมมา เต็มเต็มเลย แล้วพอเรามาร้องเรียนเข้าปุ๊บนายกมาโรงงานปุ๊บ ก็คือปิดให้อาทิตย์เดียว แล้วที่เหลือเหมือนเดิม แล้วเราจะไปร้องเรียนอะไรกันบ่อยๆ ในเมื่อเขาทำอย่างเงี้ย แล้วชาวบ้านเนี่ยคือไม่รู้จะพึ่งใครอ่ะพูดตรงๆ ถ้ามีที่พึ่งนะ มันก็จะไม่เป็นแบบนี้
ก็คือทุกคนเนี่ยไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับการที่จะนำ
ไม่มีใครเขาเห็นด้วยหรอกเนี่ยที่เขามาส่วนใหญ่ไม่มีใครเห็นด้วยเลย
แล้วเมื่อก่อนเคยทำประชาพิจารณ์ไหมฮะที่ ก่อนที่จะมา
ที่โดนแต่ก่อนนี้คือเคยเรียกประชาคมอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าเรียกเข้ามาถึงบอกว่าเซ็นชื่อเข้าประชุมนะครับเข้าประชุมร่วมกันก่อนไอเราก็คือว่าช่วงนั้นเรามีภาระที่ว่าน้องสาวทำงานคือ8
ครับ
โมงไปแล้วเราต้องไปรับคนงาน เรามาเซ็นชื่อให้เข้าประชุมเราก็ถามด้วยว่าเซ็นชื่อเข้าประชุมนะโอเคเซ็นชื่อเข้าประชุม แต่พอถึงเวลาเดือดร้อนมาเราไปร้องเรียนเนี่ยเขาบอกว่าก็มึงอยากไปเซ็นให้เขาอนุมัติยอมเขาก็ถามว่าเซ็นตอนไหน ก็คือเราเซ็นแค่หนเดียวตรงนั้นแต่ว่าในกระดาษไม่มีหัวข้ออะไรเลยคือเขาก็ไปเขียนหัวข้อเพิ่มเติมเอาอย่างนี้
แล้วตรงนี้ที่เขามีแปลนฮะโครงสร้างของแบบ
แต่ตอนที่มาประชุมเมื่อเที่ยวที่แล้วเขาไม่มีอะไรเลยโรงงานนี้นะไม่มีอะไรมาให้เลยคือเรียกมาประชุมเฉยๆ
อาคาร ครับ แล้วแบบอาคารที่เห็นนะฮะที่เขาจะนำเสนอให้กับชาวบ้านให้เห็นว่าเขาจะมีการป้องกันเนี่ยเราคิดยังไง
ถ้าอย่างเป็นแบบอาคารอย่างเงี้ยนะถ้ามันทำได้หมดจริงๆมันก็โอเคมันก็ไม่มีฝุ่น มันก็คือมันยังน้อยลงไง แต่ถ้ามันเอาออกมาบริเวณด้านนอกเงี้ยแล้วถ้าอย่างมาติดสแลมมาตั้งต้นไม้ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มไม่มีผลประโยชน์เพราะว่าสแลมเนี่ยพอกลางทุ่งลมแรงๆหน่อยพังหมดแล้ว
คิดว่า ก็แล้วที่เขาบอกว่าทำแบบ500 เมตรห่างจากบ้านชาวบ้าน500 เมตรคิดยังไงตรงนี้ฮะ
ไม่พ้น คุณดูขนาดกองขนาดนู้นนะคุณประมาณมาเลยว่ากองขนาดนู้นเข้ามาเนี่ย ยังถึงแล้วถ้า500 เมตรอ่ะระยะทางแค่ครึ่งกิโล ขนาดมันเป็นกิโล2 กิโลเนี่ยมันยังมาถึงเลยอ่ะ
ว่าฝุ่นมันก็ต้องกระทบกันทุกโรงอ่ะจริงไหมเราพูดความเป็นธรรมอ่ะเขาซื้อที่มันคือมันก็ต้องกองเหมือนกันเนี้ยเขาก็ต้องกองอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย เขาก็ต้องความเสียหายเขาก็ต้องกองแต่นี่ความเดือดร้อนเนี่ยมันก็ต้องไปถึงพวกเราอยู่แล้วตรงนู้นมามันก็ถึงตรงนี้มามันก็ถึงจะว่าไม่โดนอ่ะคุณลองดูกันแล้วกันถ้าทำแล้วอ่ะเนี่ยตามที่โดนเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกันอย่างนี้ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะเขาความเป็นธรรมไงว่าจะทำยังไงเนี่ยเขาประชาคมกันแค่นี้เราไปถึงทางเหนือเนี่ย แล้วทางเหนือเขาก็พูดว่าลงมติว่า
ก็คือ หมายถึงว่าการทำประชาคมครั้งนี้ไม่ทั่วถึง
ไม่ทั่วถึงเขาบอกแค่จากท่อนนี้ไปเหนือนู่น
แต่ก็คือยังมีชาวบ้านอีกหลายส่วนที่ได้รับความเดือดร้อน
เนี่ย เนี่ยก็โดนกระทบหมดเลยเนี่ยโรงนี้ก็กระทบโรงนู้นก็กระทบมาตรงเนี้ยเราก็ไม่เคยไปร้องเขานะที่เราอยากจะรู้ความเป็นธรรมว่าตรงเนี้ยว่าเขาเห็นใจว่าพวกเราแค่ไหน เนี่ยว่านะเห็นใจกับเราแค่ไหนฝุ่นเราก็โดนทุกโรงแต่ไม่เคยไปร้องเขานะเราก็อยากรู้แต่พื้นที่ตรงเนี้ยเขาซื้อจริงเขาก็ต้องกองใช่ไหมเขาต้องกองเพราะเขามีผลประโยชน์
วันนี้นอกจากชาวบ้านตำบลคลองสแกที่ออกมาต่อต้านการก่อสร้างอาคารเก็บถ่านหินของบริษัทไทยพลังงานทีพีจำกัดที่จะเข้ามาก่อสร้างอาคารเก็บถ่านหินชาวสวนเกษตรกรในพื้นที่ก็ได้รับความเดือดร้อนไม่แตกต่างกันเพราะผลผลิตจากการเกษตรลดลงเงินต้นทุนก็เพิ่มมากขึ้นเพราะเศษละอองจากถ่านหิน
ผลกระทบมันมีอยู่แล้วล่ะ
ผลกระทบยังไงบ้างครับ
นะ ผลกระทบมันมีอยู่แล้วล่ะและอีกอย่างหนึ่ง ผมทำงานการเกษตรเนี่ย โดนฝุ่นดำเนี่ยผลผลิตรายได้มันไม่ได้เท่าที่ได้เผลอๆก็จะเสมอตัว หรือขาดทุนเป็นทุนเดิมด้วยแต่มาลงทุนเป็นแสนเนี่ยบางทีไม่ถึงแสนเนี่ย มันผิดพลาดได้อะเพราะไอ้ฝุ่นดำเนี่ยบางที มันพัดไปเกาะแล้วมันข้าวมันจะออกไม่ได้ นี่ผลกระทบคือแน่นอนนี่นะที่สุดนี่นะ
ของเกษตรใช่ไหม
ฮะการเกษตรนะ